สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หลังร้านนะคะ เพื่อนมีกุมารกุมารใหญ่สองตัวกุมารใหญ่สองตัวกำลังเซตถ้วยอยู่พี่น้องอันนี้พี่ลิซ่านะคะ กับกับหลาน กับหลานชื่อว่าอีอ้วนค่ะ กวนกวนเพื่อน อันนี้ก็เสียงย่ำบักฮงคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็มาย่ำบักฮงไกลๆเปหลาน เพราะว่า
ห่างร้านบ่ได้
ขาเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็เลยมีหน้าที่อยู่กับที่พี่น้อง อยู่กับที่ย่ำบักฮงแล้วก็กวยเปไปนำ
อยากฟ้อนก็บ่ได้มันสิได้นั่งฟ้อนซะแหละ
อันนี้เปเปยังนี่แม่ เปยังนี่ เปหวาย อันนี้เป
อู้ไหว
เออ อูหวาย
อู้ไหวว่าแม่นปี
อูหวายคุณย่านะคะ คุณย่าเอามาให้จากยโสธร นี่เพิ่นแต่งไว้ใหม่ให้หลานเพิ่นพี่น้องทั้งมีสองเปสองอูอันอันหนึ่งพุ่นน่ะ อันผูกอยู่เสาอันสีสีฟ้าฟ้า
บ่จักโยกบ่จัก
ทั้งจุกทั้งยังหลายโพด
ไฟผ้าไฟเฟอบ่จักปีบ่จักอู
อันนั้นที่อยู่ในในบ้านก็เอาไว้ในบ้านนะคะ นี่หนูก็นอนอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้นอนกับป้านุ่ม นอนรับดีปะเนี่ย
บ่
อืมมามีก็นอนอยู่มามีก็นอนแต่ตีหนึ่งหอดหกโมงครึ่งกักบลุกปั๊มนุ่มเลยค่ะ ปั๊มนุ่มรอบเดียวหกโมงครึ่งได้แปดเก้าอ่อนไปเลยพี่น้อง <laughs> คือเมื่อวานนี้ทิพย์บ่ได้นอนนะเมื่อวานนี้ทิพย์เลี้ยงลูกกันหมดแล้วเพราะป้านุ่มเพิ่นบ่อยู่ทิพย์ก็เลยเลี้ยงผู้เดียววันนี้ก็เลยตื่นทุกสองชั่วโมงมื้อนี้เมื่อวานทิพย์ก็เลยเข้ากะยาวเลยแบบว่าเฮ็ดกับข้าวเพราะว่าพี่โอ๊ตไม่อยู่ทิพย์ก็เลยทำกับข้าวทำงาน ยันเที่ยงคืนนะคะ เมื่อวานนี้อาบน้ำเที่ยงคืนกว่าณัฐพรโทรหาข้าวผัดกุ้งว่าซั่นนัดเฮ็ดเป็นบ่ซั่นบ่ซั่นลิซ่าเด้ซั่นลิซ่าบ่บ่เห็นซั่นก็เลย ก็เลยบอกว่าครัวปิดแล้วเด้อนัดก็เลยครัวปิดเลยคิดนำลูกค้าบัดนี้แม่คิดนำลูกค้าว่าอุตส่าห์เพิ่นหิวข้าวเที่ยงคืนกว่าบ่ได้กินตายกองสุดท้ายบ่ได้กิน แม่สู้ชีวิตยันเที่ยงคืนกว่าเลยนะคะ เมื่อคืนนี้
เพื่อนนี่บ่
ขายของแม่นขายของลูกค้าเต็มร้านวันพี่น้องลูกค้ามาเบิดมือเบิดเว้น
อืม
เด็กน้อยก็ล้างถ้วยเบิดมือเบิดเว้นลูกค้าหลายหลาย
อื
อืม
ม
นะคะขอบคุณลูกค้าที่มาอยู่ที่อยู่ไกลๆเนี่ยมาอุดหนุนเด้อพี่น้องค่ะ คุณยายไฮโซก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ อยู่ฝั่งโน้นณัฐพรก็เอารถอีกคันหนึ่งไปเอาของนะคะ ของที่ตลาดเพราะว่าฝากฝากคุณน้าซื้อมานะคะ นี่บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ตอนเช้ามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับรู้ก่อนว่าบ่ได้หายไปไสคือเก่าพี่น้องค่ะ คือว่ายุงค่ะยุงมากๆเลยมื้อนี้คุณแม่ก็สิว่า
ยุงปานแม่ลูกอ่อน
ก็ไม่ลูกอ่อนนั่นล่ะวะ
ยุงปานแม่ลูกอ่อนล่ะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้คุณแม่ก็สิ สดชื่นแหน่จักหน่อยเพราะว่าได้นอนเด้อพี่น้องเด้อได้นอนก็ได้ได้ลุกแต่งตัวแต่งหน้านะคะ แต่ว่าก็ได้เวลาปั๊มนมคือเก่าเมื่อวานนี้ทั้งปั๊มนมทั้งสีทั้งให้คนพัดให้ทั้งเจ้าของบอกเพิ่นปรุงก็พ้องโอ้ยนี่แหละมันยากตรงปั๊มนมนี่แหละพี่น้องถ้ามันกินนมผงก็คือสิสบายอยู่แต่ว่าก็สิบ่สบายกระเป๋าแหน่จักหน่อย <laughs> นมก็แพงเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งอีหลานอนดูบัดนี้ นี่นะคะหนูก็นอนอยู่นะคะ ตอนนี้ทำไมทำไมผมน้องมันยาวดำอย่างเงี้ยแม่อย่างเนี้ยตอนนี้ผมน้องก็กำลังสีแดงนะคะ ผมแดง
กันหาไปแท้มันสิขึ้นหมองสั่นละตวน
บอกกลวยพี่น้องกลวย พี่น้องไล่ตาน้ำบอกเอากลวยคุณ
สวยกู
วันนี้สั่งมะละกอมาสองถุงนะคะตำลูกเดียวค่ะพี่น้องขายจนวินาทีสุดท้ายค่ะเมื่อนี้คุณยายก็ยำเหลือจากหน่วยนี่แม่สามสามหน่วยเนาะมีสามหน่วย
สามหน่วยมัน
แล้วตอนนี้นาณัฐพรกำลังไปเอาของอยู่นะคะ ไปเอามาอีกสองถุง สั่งของเยอะแยะเลยมื้อนี้ตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วคุณยายก็หยอกกินนมพี่น้องพุ่นนะ
ยอกยอกยอก
เนี่ยเฮ็ดงานท่านน่ะแล้วซ้ำ
จักมันสิไง
สมอันยำบักฮุงกับหั่นแล้วคุณยายหนึ่งไห้
<laughs>
ร้องไห้ อันนี้ก็สายจุ๊บๆเขานั่นนี่สายจุ๊บๆเขา
อืม
ข้างใส่พร้อมบ่ลูก
ข้างใส่เป็นมึงดูกึ่งข้าง
ข้างใส่พร้อมบ่คะอะเออย่าซื้อนะลูกอย่าเว้ายากไหมขายของลูกค้าเขาเฮ็ดจั่งใดหืมวันนี้คุณยายมีหน้าที่เอาหลานป้าปี้เพิ่นก็นอนตอนเจ็ดโมงครึ่งป้าปี้ทำงานทั้งคืนเลยเมื่อคืนยันเช้าเลยทำงานยากมากเลยป้าปี้บอกเมื่อคืนไปดูหน้าร้านนะคะ เด็กๆขายของสวัสดีค่ะยิ้มยิ้มสวยขึ้นยิงแขวแต่งตัวสวยจังเลยวันนี้น่ะ ไปไหนคะ
ไม่ดูหมอลำ
มาดูหมอลำเหรอคะ โอเคทำเสร็จยังลูกชิ้นให้ลูกค้าน่ะ เด็กๆรออะไรอ่ะหรือรออะไรกันลูกเอายังอ่ะจ้ะข้าวขาหมูสองกล่องค่ะสั่งข้าวขาหมูสองกล่องกินอะไรอีกอ้วนกินข้าวห้องก็แล้วกินขนมอีกเล็กน้อยสองตัวนี่ <laughs> นี่ตอนเช้าเราก็เติมลูกชิ้นเต็มตู้เลยนะคะ พร้อมขาย รอลูกค้ามาหยิบทอดได้เลย อันนี้เจลนี่เฮีย ชีสบอลวันนี้พิซซ่าก็ไม่ได้ขายนะคะ พี่โอ๊ตกับชัยภูมิ นี่เด็กๆรออะไรครับ รออะไร เฟรนช์ฟรายเหรอ อ๋อ รอเฟรนช์ฟรายหยิบเฟรนช์ฟรายทอดให้น้อง เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าบาท คนละเท่าไหร่ลูก รวมกันเลยเนาะ เจ็ดสิบห้าบาท อืม เฟรนช์ฟราย ขายของไปนำเอาเลี้ยงลูกไปนำผู้น้อยก็น้อยผู้ใหญ่ก็ใหญ่เอาเอาเข้าไป นักเรียนคิดตังค์เหรอคะ คิดตังค์ให้ลูกค้าเหรอคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูชีสนะคะ เมนูชีสที่ลูกค้าสั่งแล้วเราก็จะเสียบไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ เต็มเลย วันนี้ก็ช่วยขายของใช่ไหมคะช่วยขายของแล้วว่าจะอ่อนอัวคะ ยิ้มสวยหน่อยค่ะ ยิ้มสวยทำไงคะ เล่น
ยิ้มสวยก่อน
โอ้ยบอกน้ำดีดีพี่น้อง
บอกมาแล้ว
อืม นี่ก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย สองกล่อง
เออเออมาถึงนี้
บรรยากาศขายของตอนสิบโมง
อะไรคะคุณแม่
เอาน้ำโค้กให้หน่อยสามขวด
ขวดใหญ่
เล็กใหญ่ เล็ก
เอาเล็กตำแหน่งเล็กไงเล็กนั่นไง
มีแต่กระป๋องหรือเปล่าอ๋อมีสิบห้า
สิบห้าบาทอ่ะ
ว่าขวดละเก้ากว่าบาทนะขวดละสามสิบบาท
บาทเหรอ คนละสามสิบ
ขวดใหญ่สามขวด เป็นสามลงสามติบอก
เป็นสามโลกสาม
เอาหมอลำเพื่อสาวโอ้เพิ่นว่าอยู่เมื่อกี้
เอาตัวเป็นสี่
ขึ้นสี่ลงสองแม่น
สี่ลงสี่
สี่โมงเลยเหรอเขาจะกินเอา
บ่
สี่
มันสี่แล้วตัว
สี่ลงสี่บอก
สี่ลงสองได้เห็นเพจแจ้งนะ
อันลงอันนั้นแล้วแต่อารมณ์ แต่อันขึ้นว่าสิขึ้นสี่ละ
วันนี้มีหมอลำพี่น้องหมอลำเฮาอยู่ข้างวัดนะคะ อยู่ในวัด
เอาไปยังว่าแล้วแต่อารมณ์ที่สั่งแล้วแต่เจ้าภาพ
วัดนี่แหละ
โอ้ย ไม่แรงแต่น้ำมันไม่แรงแต่น้ำมันนั่นนะ
ดูหนูลินหนูลินดูพี่พี่พี่เอาอะไรคะถามพี่สิพี่เอาอะไรคะขายของสิลูก พี่เอาอะไรคะ อืมเนาะเฟรนช์ฟรายของเรานะคะ หม้อนี้หม้อเฟรนช์ฟรายกับชีสนะคะ ส่วนหม้อนั้นเป็นลูกชิ้นนะคะ เอา
อยู่ซื่อๆกับซัก
หมอลำขืนหานแล้วอ๋อ
มาล่ำขึ้นห้าแล้วสี่
วันนี้หนูก็อยากหรอกวันนี้ทำไมหนู
สี่โมงกว่าแล้ว
เป็นอย่างเงี้ยลูก
โอ้ โอ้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  อยู่ซื่อๆกับเครียดโอ้ย
<laughs>
ละเงือดไหล อืม อื
สิวุ่นวายจักหน่อยทั้งผุดก็สิเป็นข้าวขาหมูนะคะ
ม
เปลี่ยนมือพี่น้องเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือนะคะ ไม่ได้อะลูก เห็นไหมเอ้าเลอแล้ว เลอแล้วค่ะ เก่งตังเลยค่ะข้อเพิ่นก็เริ่มแข็งแล้วเด้อพี่น้อง อืมอืม <laughs> เอาไปนำตายนี่แล้วมันยากเลยพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อย ไข่เยิ้มๆนะคะ ข้าวขาหมูของเรา นัทพรก็มาจากตลาดแล้วเก็บของอยู่พี่น้องคนบักนาวคนในบักลายหนึ่ง คน ได้ผู้เลี้ยงน้องละน้องมามีจับลงเปละกล้วยกันละ คุณยายก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ มีกะสิได้เวลากินเขาได้พี่น้อง เฝ้ากินเขาก่อนคุณ กินที่มีนี่แหละจ้ะ มาพี่น้องกินเขาบัดทีนี้ กินไปนำทายไปนำเนี่ย
ไม่เอาลูกไม่เอาเอาไปไว้ที่เก่าไปเอาของน้องไปไว้ที่เก่า
อยากซิม ตำบักหุ่งเลย ซิมนิดหน่อย <laughs> ข้าวสวย อืม ต้มปลา อืม อร่อย
ต้มปลาแม่บ้านให้โซ่เฮ็ดค่ะจ้าแซ่บบ่แซ่บ
ให้มันให้โซ่เฮ็ดแซ่บ อืม อืม อืม
ดีแล้วล่ะมันเปิดเผย
อืม อืม เสียงพี่ตะวัน
สิไปไส้มื้อเนี่ย ฮะ สิไปไส้
อืม
ยืนเฝ้าให้
อร่อย อร่อย ต้มปลานิ่น อันนี้ก็เป็น
เอาบ่กินเราบ่
หูหมู อืม หูหมูเลยจ้ะพี่น้อง
กินน้ำลายที่เราไม่ได้กินน้ำ
อืม
เอาไก่ โอ้เอามันมาปิดลูก
เออ ไม่ถึงเอาเราบ่
มาไก่ขอเริ่มมือไข่ไก่ปัง พี่โอ้โทษค่ะ ไปโทษไปโทษทำอันว่าเนี่ยว่าตัวเล่นเกียร์นะไอ้บ้านน้ำคูแล้ววันผ่านข้ามหมูหมอลำนะคะเว้ย
อร่อย
ผู้ใด มาบ้านน้าบูแล้ว ที่บ้านจอดเถอะ
ปังมาเนี่ย
มาแล้วบ่
โทษถามยังไงเดีย
อืม อร่อย
เนี่ยโอ้ยยังนี่
ส้มตำหนึ่งโคก อืม
โลโคโลโคโทรี่
งั้น เราฝากจำรุ่นเนี่ย อืมขายของขายของ อืมแบบ อืมถูกได้แล้วเลยพี่น้องกินทั้งไทย อืม อร่อย ไม่เห็นยายสงสัยเพื่อนเอาน้ำแข็งโปกไว้หรือเปล่า อืม เสียงหมอลำ ดังๆแล้ว แล้วคลิปหนึ่งที่เอาไว้สำนี้ก็ไม่ต้องฟังถึงเขาความ มันสิยุ่งยากทั้งลูกอีกขายของอีกพี่น้องคะหมอลำก็ขึ้นแล้วอยู่ข้างหน้าสิยุ่ง
ก็สิไปนาห้าง
แล้วมีก็สิไปเต้นอาหาร เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนลูกขึ้นเวทีแล้ว <laughs> ซ้อมไว้ <laughs> โอเคพี่น้องค่ะไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ